สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูก็ได้ทบทวนให้น้องไปแล้วนะคะลูก 3 บทด้วยกันนะคะ บทที่ 1 เรียนรู้ศาสนา 10 ข้อ บทที่ 2 หลักธรรมทางศาสนา 10 ข้อนะคะ บทที่ 3เราเป็นชาวพุทธ 10 ข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาขึ้นบทใหม่นะคะ ในบทที่ 4 ชาวพุทธที่ดีนะคะ ดูภาพเลยนะคะ นี่คือชาวพุทธที่ดีนะคะ ดูนะคะ ชาวพุทธที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไรเพราะอะไร นะคะ ดูต่อไปเลยนะคะ ชาวพุทธที่ดีควรฝึกปฏิบัติตนตามมารยาทชาวพุทธนะคะ เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาตามความเหมาะสม และหมั่นพัฒนาจิตใจ นะคะ ตามแนวทางของศาสนา เพื่อให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะกับเป็นชาวพุทธที่ดี นะคะ ชาวพุทธที่ดีเรียน2เรื่องด้วยกันนะคะ ในชาวพุทธที่ดีก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ และการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุ ถือว่าเป็นมารยาทชาวพุทธที่ควรฝึกปฏิบัติให้ถูกต้อง นะคะ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ นะคะ ด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นี้โดยให้อวัยวะทั้ง5ส่วนนะคะจรดพื้นมีอะไรบ้างคะ น้องฝึกตามไปได้เลยนะลูกเข่าสองข้าง มือสองข้าง หน้าผากจรดพื้น แล้วกราบกี่ครั้งคะกราบเคารพพระรัตนตรัยต้องกราบกี่ครั้งคะกราบพระ3นะคะ เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ อ้าวอยู่ในท่าเตรียม การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์อยู่ในท่าเตรียมนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นักเรียนดูภาพได้เลยนะคะลูก ดูภาพลำตัวตรง นะคะ วางมือบนหน้าขา ของตัวเองนะคะ ผู้ชายนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร นะคะ นั่งบนส้นเท้า ปลายเท้าตั้งตรง เข่าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อยนะคะ ต่อไปผู้หญิงนั่งท่าคุกเข่าเหมือนกันนะคะ อยู่ในท่าเทพธิดา นั่งบนส้นเท้าปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกันราบกับพื้นนะคะ นี่คือท่าเตรียม ต่อไป2นะคะการพนมมือการพนมมือก็คืออัญชลีนะคะน้องดูภาพไปเลยน้องฝึกปฏิบัติได้ด้วยนะลูกฝึกไปเลยนะคะ การพนมมือก็คือฝ่ามือทั้งสองประกบกันนะคะให้ปลายนิ้วมือตั้งขึ้นนะคะ ต่อไปพนมมือไว้ระหว่างอกภาพที่สองนะลูก ไว้ระหว่างอกนิ้วทุกนิ้วแนบชิดติดกันเลยนะคะ แล้วก็ภาพที่สาม แนบศอกทั้งสองข้างชิดชายโครง ของตัวเองนะคะ ต่อไป3การไหว้วันทาก็คือยกมือที่พนมขึ้น นะคะ ต่อไปให้ปลายนิ้วมือ จรดระหว่างคิ้วและให้ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก พร้อมกับก้มศีรษะลงไหว้ นะคะ วันทา 4. การกราบก็คืออภิวาท น้องทำตามไปได้เลยนะคะลูกดูภาพแล้วน้องฝึกไปได้เลยนะคะ มือทั้งสองคว่ำลงกับพื้นนะคะก้มให้หน้าผากจรดพื้น ผู้ชายวางแขนราบกับพื้นให้ศอกต่อเข่า นะคะผู้หญิง วางแขนราบกับพื้น ให้ศอกคร่อมเข่านะคะ ต่อไป เรื่องที่สองก็คือการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุ ชาวพุทธที่ดีต้องปฏิบัติต่อหน้าพระภิกษุให้ถูกต้อง นะคะ ทั้งการนั่งการยืนและการเดินนะคะ ดูภาพที่หนึ่งก็คือการนั่งต่อหน้าพระภิกษุ นะคะ ให้นั่งพับเพียบ น้องดูภาพไปได้ด้วยนะคะลูกแล้วน้องฝึกได้เลยนะคะ ทั้งหญิงและชาย วางมือประสานกันไว้ที่ ตักนะคะ ต่อไปสองการยืนต่อหน้าพระภิกษุ นะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้ยืน ตรงนะคะส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกกันเล็กน้อย นะคะมือประสานกันไว้ที่ข้างหน้า น้องดูภาพแล้วน้องฝึกปฏิบัติได้เลยนะลูก 3. การเดินสวนทางกับพระภิกษุ นะคะให้เดินหลีกเข้าทางซ้ายมือของพระภิกษุนะคะแล้วยืนโทษนะคะลูกแล้วยืนตรงให้มือประสานกันไว้ข้างหน้า นะคะ ต่อไป4การเดินตามหลังพระภิกษุ นะคะ ขนาดเดินต้องสำรวมกิริยาให้เรียบร้อยน้อมตัวลงเล็กน้อยตามภาพเลยนะลูกน้องต้องฝึกด้วยนะ ต่อไปให้เดินเยื้องไปทางซ้ายมือของพระภิกษุนะคะเว้นระยะห่าง 2-3 ก้าวไม่เดินชิดนะคะ สองเรื่องด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ หลังจากที่น้องดูคลิปวิดีโอไปแล้วน้องต้องทำแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด กิจกรรมตามตัวชี้วัดหน้าที่20นะคะกิจกรรมที่ 1.8 นะคะเติมข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะคะตามมารยาทชาวพุทธที่ถูกต้องนะคะลูกมีด้วยกันทั้งหมด7ข้อทำหน้าเดียวนะลูกหน้าที่20นะคะน้องทำให้เรียบร้อยแล้วน้องฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ